สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวเมลอนอีกสักครั้งหนึ่งนะผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวเมลอนญี่ปุ่นอีกหนึ่งตัวนะผมที่มีชื่อสายพันธุ์ว่าเมลอนโฮทารุนะครับผมสำหรับเมลอนโฮทารุตัวนี้ก็เป็นของบริษัทพิริเมล็ดพันธุ์นะครับผมเนาะก็ได้สนับสนุนเมล็ดพันธุ์มาให้ผมได้ทดลองปลูกครับผม เมลอนตัวเนี้ยก็เป็นสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งนะที่ผมคิดว่าน่าน่าสนใจดีเลยทีเดียวนะครับผมเมลอนตัวนี้ผมได้ชิมจากการปลูกของพี่แนนจักรพงศ์พัดทองนะครับผมอยู่ครั้งหนึ่งครับผมพี่พี่แนนส่งมาจากสวนพี่แนนผมเมลอนโฮทารุตัวนี้ได้ได้ชิมอยู่หนึ่งครั้งก็ถือว่าอร่อยดีเหมือนกันนะผมก็รสชาติก็ค่อนข้างเด่นนะผมเนาะได้ได้ชิมจากสวนของพี่แนนแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคว่ะเมลอนตัวนี้ก็เลยทดลองปลูกดูเองนะผมแล้วก็พบว่าในเรื่องของต้นในเรื่องของลูกการเลี้ยงดูเนี่ยก็ค่อนข้างง่ายนะครับผมเนาะเป็นเมลอนที่ปลูกปลูกแบบการเจริญเติบโตเขาแบบดีนะครับผมเนาะเติบโตได้เรื่อยๆผมก็ค่อนข้างทนดีเอ่อผมปลูกในช่วงที่มันเป็นช่วงที่ปลายหนาวแล้วครับผมเนาะ ในช่วงที่เจริญต้นเจริญเติบโตนะผมก็อยู่ในช่วงที่อากาศเย็นๆนะครับผมต้นมันก็เจริญเติบโตได้เรื่อยๆนะผมไม่ไม่ไม่ได้ช็อกอากาศเย็นอะไรนะครับผมก็ถือว่าเป็นเมลอนที่โตดีครับผมเนาะทนสภาพอากาศต่างๆได้ดีก็โต อาจจะไม่ได้โตเร็วพรวดพราดผมแต่มันเป็นเมลอนที่โตได้เรื่อยๆครับผมอ่ะอย่างแรกเรามาดูเรื่องของเชฟลูกแล้วก็ลวดลายของเขานะครับผมเนี่ยก็ประมาณนี้ผม เชฟลูกกลมนะครับผมกลมดีเลยครับผมเนาะ อ่ะกลมแบบเนี้ย กลมเอ่อถามว่ากลมดิกไหมผมก็ว่า กลมดีระดับหนึ่งครับผมแล้วก็ส่วนเรื่องของลายเน็ตของเขาอ่ะดูใกล้ๆนะครับผม ประมาณนี้ครับผม ลายชัดดีครับผมลายลายนูนดีครับผมเอ่อช่องไฟอ่ะ ถือว่าประมาณผมประเมินตรงนี้น่าจะประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ เนาะ ลายเน็ตห้าสิบแล้วก็โชว์พื้นหลัง background ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเอ่อทีแรกอ่ะ การแตกลายของเขาจะแตกในแนวดิ่งก่อนนะครับผมเนาะในแนวตั้งแล้วก็แตกซ้อน ในขวาง ต่อครับผมเรื่อยๆครับผมการแตกลายรู้สึกว่าจะแตกอยู่ประมาณสามครั้งนะครับผม เนาะทีแรกมันจะแตกลายมันจะห่างกว่านี้นะครับผมแล้วก็มันจะแตกซ้อนเข้ามาขึ้นมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมเนาะจนทีประมาณนี้ครับผม เนี่ยครับผมสำหรับลายของเขาก็ถือว่า สวยดีครับผมผมว่าสวยใช้ได้เลยแหละเนาะ ผมปลูกทางเหนือน้ำหนักจะไม่ค่อยดีเท่าภาคอื่นนะครับผม ภาคเหนือจะได้ลายสวยแต่ขนาดลูกไม่โตมากเนาะ ก็ปลูกภาคอื่นที่แดดดีๆอากาศไม่เย็นมากก็จะสองโลขึ้นง่ายๆครับผมเนาะแต่ลายอาจจะ drop กว่านี้นิดนึงครับผมเนาะ มาเรามาดูในส่วนของใบของเมลอน โฮทารุกันบ้างนะผมก็ถือว่าใบใช้ได้นะครับผมใบก็ ก็ใหญ่ใหญ่ดีอยู่นะครับผมทรงใบประมาณนี้อ่าเนี่ยเลือกเลือกใบที่มัน ทรงดีๆไม่บิดนะครับ ใบขนาดก็ถือว่าไม่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับผมก็ ถือว่าสมบูรณ์ใบเขียวใบหนา แข็งแรงดีเลยครับผม ต้านทานโรค เชื้อราอะไรได้ดีไม่ไม่เป็นไรเลยครับผม เนี่ยใบเขียวเนื้อใบเขียวดีนะ แต่อาจจะไม่ไม่ได้หนามากนะครับผมเนาะทรงใบก็อาจจะไม่ไม่ไม่พีคแบบว่าใหญ่สุดๆนะนะประมาณนี้ ครับแต่เนื้อใบเขียวดีครับผมใช้ได้เลย เนาะ แข็งดีครับผมใบแข็งดี อ่ะเรามาดูข้อต้นของเขาครับผมระยะข้อก็จะประมาณนี้ครับผม ก็ถือว่าไม่ไม่ไม่สั้นมากแบบสไตล์ญี่ปุ่นจ๋านะก็ถือว่าข้อยาวใบโปร่งดีครับผม ก็ประมาณนี้ผมระยะข้อของเขา เนี่ยครับผม ข้อต้นก็ใหญ่อยู่นะเนี่ยประมาณนี้ครับผม อ่าโอเควันนี้เรามาตัดกันนะครับผมก็วันนี้อายุวันที่ผมจะตัดได้ก็สี่สิบแปดวันหลังผสมเกสรแล้วนะผมก็อาจจะช้านิดนึงนะผมเพราะว่าในช่วงหลังผสมเกสรเนี่ยอากาศเย็นมาตลอดเลยผมตัดช้านิดนึงแต่จริงๆแล้วถ้าอากาศไม่ไม่เย็นไม่อะไรเงี้ยก็ น่าจะไม่ข้ามสี่สิบห้าวันผมแต่ของผมนี่สี่สิบแปดวันแล้วผมเอามาตัดกันเลยครับผมอ่า อ่าเรียบร้อย
ได้เวลาที่มาดู ผ่าเมลอนโฮทารุกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวดูลวดลาย ใกล้ๆชัดๆกันอีกสักครั้งนะครับผม ผมชอบลวดลายของเขานะมันมันดูเป็นระเบียบดีครับผม สวยดีครับผม ลายเป็นระเบียบลายเส้นลายขนาดกลางๆนะครับผมเนาะไม่ไม่ถือว่าเส้นก็ไม่ได้โตมากหรือว่าไม่ไม่ไม่เล็กนะครับผมกลางๆเนี่ยโดยประมาณสวยงามมากก้นเห็นไหม สไตล์ญี่ปุ่นนะผมอันนี้สุกจัดเลยนะเนาะเห็นไหมผิว background ออกเหลืองๆนะครับผมเนาะ ลูกนี้ก็บ่มมา กี่วันเนี่ย สี่ห้าวันครับผมเซตเซตถ้าเป็นสายญี่ปุ่นผมก็จะบ่มประมาณนั่นแหละสี่ห้าวันโอเคเดี๋ยวเรามาดู น้ำหนักกันนะครับผมว่า จะได้สักเท่าไหร่ครับผม ก็ถือว่าเป็นเมลอนที่ทำน้ำหนักได้ก็ค่อนข้างดีนะครับผม สำหรับตัวนี้ ตรงนี้อ่าโลหกครับผมจริงๆมันมันมีลูกใหญ่นะ อันแต่ผมคัดลูกที่ประมาณเนี้ยเนาะมันได้ได้ตั้งแต่โลห้า หก โลหกโลเจ็ดโลแปดนะผมสองสองโลไปก็มีผมแต่ไอสายพันธุ์นี้สองโลผมมีไม่มี น่าจะได้สักลูกสองลูกนะครับผมเนาะ เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวผมหยิบลูกใหญ่ให้ดูนะครับผม นี่ไง นี่โฮทารุที่ผมปลูกได้ ลูกใหญ่ๆนะโอ้โห ไซส์บิ๊กกันนะผมนะสองโล น่าจะสองโลต้นๆนะผมเนี่ยเราเทียบกันดูก็โตกว่ากันไปเยอะเหมือนกันนะ นี่ครับผม ผมว่าถ้าไม่ได้ปลูก เอ่อผ่านฤดูหนาวอะผมว่ามัน สองโลง่ายๆครับผมสายพันธุ์เนี่ยเนาะลายสวยด้วยนะลูกใหญ่ ไม่ใช่ว่าลายเล็กนะลายลายโตเหมือนกันนะผม สวยครับผมเนาะก็ลูกใหญ่ก็ถามว่าทำไมไม่ไม่ไม่ผ่าลูกนี้ก็เอามันมันใหญ่ไปเนาะผมอยากเลือกลูกเล็กๆผมมันจะได้ เผื่อลูกใหญ่มันไม่หวานครับผม มาโอเคเรา ผ่าเนื้อดูกันเลยดีกว่าครับผม เดี๋ยวเก็บเอ่อเครื่องชั่งก่อนนะครับผม มาเดี๋ยวเรามา ผ่ากันนะครับ เดี๋ยวต้องจัดมุมกล้องแป๊บนึงครับผม มาโอเคผ่าเนื้อกันครับผม เนื้อแน่นเหมือนกันนะผมเนี่ยโอ้โห โฮ โฮทารุนะครับผม ผมได้ชิมลูกที่พี่แนนอะ ที่ปลูกจากพี่แนนนะผมพี่แนนจากกระพงนะครับผม ชอบมากเลยครับผมที่พี่แนนปลูกอะแล้วผมก็เลย เออตัวนี้ก็หมายมั่นปั้นมือว่าเออปลูกเองจะอร่อยหรือเปล่านะเดี๋ยว จะน้อยหน้าพี่แนนหรือเปล่าโอเคลุ้นเนื้อกันนะครับโอ้โห ฉ่ำโบ๊ะเหมือนกันโอ้โหกลิ่นหอม อืมกินได้ใจจริงๆนี่นะครับผมเนี่ยเห็นไหมเนื้อเป็นฟูปุ้นๆเลยเนี่ย โอ้ย ชอบจริงๆครับผมแบบนี้ สีเนื้อของเขาก็เป็นสีออกน้ำผึ้งนิดๆนะครับผมเนาะ อาจจะไม่ไม่ได้น้ำผึ้งจ๋าเดี๋ยวผม หลอดไฟของผมมันอาจจะ สีจริงก็น่าจะประมาณนี้ครับผมเนาะ ดูไฟมันจะ จ้าขึ้นมาหน่อยเนี่ย กลิ่นหอมดีครับผมกลิ่นหอม ติดใจจาก ที่ ของพี่แนนนะผมพี่แนนปลูกส่งมา ให้ชิมครับโอ้โห ไม่ลังเลเลยที่จะปลูกสายพันธุ์นี้ <laughs> ตรงสเปคครับผม นี่สวยไหมครับผมเนื้อ นี่ฉ่ำครับผมฉ่ำ กลิ่นหอมดีครับผมกลิ่นหอมโชย หั่นชิ้นก่อนนะครับโอ้ดูความ ละมุน ใครที่ไม่ชอบเนื้อละมุนอ่ะ ก็ไม่ต้องบ่มหลายวันก็ได้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตชิมก่อนนะครับผม นี่ โอ้ยเนื้อเขาสวยใช้ได้เลย เนี่ยฉ่ำไหมฉ่ำวาวเลยครับผมเนี่ย โอ้โห ขออนุญาตชิมนะครับ อือหือ ไม่มีเสียงกัดเลยครับผม อืมเนื้อละมุน หวานนะผมเข้าปากไปคำแรกเนาะจะหวาน หวานก่อนด้วยความฉ่ำของเขาอ่ะเรา ลิ้นเราดุนอ่ะน้ำมันมันทะลักแล้วก็สัมผัสได้ถึงความหวานแล้วก็หอมเลยครับผมเนื้อเนื้อละมุนเลยครับผม นุ่มละมุนนะผม เนี่ยตรงเนี้ยอร่อยมากตรงเนี้ยตรงนี้จะอร่อยเพราะว่าตรงก้นมันจะ สุกเยอะ ไม่ต้องมาเคี้ยวเคี้ยวแบบก๊อบก๊อบก๊อบแบบสายกรอบนะไม่มีเสียงเลยครับผม เดี๋ยวลองวัดหวานกัน ผมว่าน่าจะ ผมว่าสิบห้านะ สิบห้า เฮ้ยเดี๋ยวลืมเปิด อ่า เดี๋ยวผมขอส่องก่อนนะครับ อ่าส่องความหวานกันนะครับผม เห็นไหมครับ นะครับความหวานก็ สิบหกครับผมเนาะ เลนส์มันอาจจะเหลื่อมไป สิบหก สิบเจ็ดนะแต่ สองจริงเส้นตัดมันมันเป๊ะที่สิบหกนะ เนาะสองผ่านกล้องมัน มันสูงมันสูงไปนิดนึงนะครับผมเนาะแต่ เอ่อเส้นตัดจริงมันจากดูจากตามันสิบหกนะครับผม เนาะก็ถือว่า หวานดีครับผมเป็นสายนุ่มที่ค่อนข้างหวานนะครับผมหวานผมว่าทำความหวาน ได้ดีเลยครับผมเนาะเซตเอ่อเซตที่ปลูกรีวิวในในในช่วงนี้ก็ หวานแบบญี่ปุ่นไม่ไม่ได้หวานแบบแหลมโดดนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่า ใช้ได้ครับผมสำหรับ คุณภาพการกินอ่ะดีนะครับผมเนาะถ้าใครชอบสายญี่ปุ่นนะแบบสไตล์ญี่ปุ่นนุ่มละมุน หวานหอมมีกลิ่นหอมครับผมเนาะมีกลิ่นหอมผมว่าหอมดีใช้ได้นะกลิ่นหอมกลางๆครับผมเนาะ หอมแบบได้อรรถรสเมลอนนะผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นสำหรับผมนะผมว่ามันหอมกลางๆครับผมไม่ไม่ได้หอมแรงครับผมหอมแบบได้อรรถรสการกินเมลอนนะผมเนาะสรุปท้ายนี้ผมก็ เมลอน โฮทารุผมก็เป็นเมลอนอีกตัวหนึ่งนะที่ผมว่าน่าปลูกมาต้นเขาผมผมชอบอาการต้นเขามากต้นเขาแข็งแรงครับผมเนาะเอ่อไม่ไม่มีปัญหาเรื่อง โรคทางบงทางใบเลยนะผมเนาะยืนต้นได้แข็งแรงมากก็ มาลงแมลงอะไรก็ไม่ไม่ไม่ลงรบกวนทำลายนะผมเนาะแต่อีกสายพันธุ์หนึ่งที่ปลูกข้างๆกันมีลายแดงลงแต่ไอตัวเนี้ยลายแดงไม่ลงนะผม นะก็ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ที่ดีอีกตัวหนึ่งนะที่ผมชื่นชอบครับผมเนาะใครที่ชอบสไตล์ญี่ปุ่นนะผมก็ตัวนี้ก็ ถือว่าค่อนข้างดีนะผม โอเคครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอฝากติดตาม Project Easy ทุกช่องทางนะผมไม่ว่าจะเป็นเพจนะผม YouTube Shopee Lazada นะผมแล้วก็ช่อง TikTok ด้วยนะครับผมเนาะก็สามารถเข้าไป ดูคงดูคลิปอะไรก็หรือว่าจะอุดหนุนผมก็สินค้าอะไรต่างๆก็เข้าไปดูได้นะผมใน Shopee Lazada หรือว่าจะสั่งที่เพจก็ได้นะครับผมโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ